สวัสดีครับ ซุมลูกหลานแม่ย่าโมนำโชคครับ
พี่น้อง สิเบิ่งบรรยากาศทางหมู่บ้าน ได้เวลาแล้วครับพี่น้องเนาะ ออกจากบ้านไปเฮ็ดงาน ก็จะมีเลข มีตำลาวเพื่อนบ้านฝั่งโขงมาฝากกันแล้วครับมื้อนี้เนาะ ตำลาวเพื่อนบ้านฝั่งโขงเด้อมาฝากมื้อนี้ วันครับ ศุกร์เนาะพี่น้อง โชคลาภไปขอเพิ่นเด้อ ศักดิ์สิทธิ์เด้อครับ พี่น้อง บรรยากาศ วันนี้วันศุกร์ที่ 6 กุมภาพันธ์ 2569 พี่น้อง ขอโชคขอลาภ ขอตำลาวเพื่อนบ้านฝั่งโขง ให้ได้โชคเด้อมื้อนี้เด้อ บรรยากาศเด้อพี่น้อง ให้เบิ่งเป็นเวลา เวลามันซื่อดอกพี่น้อง โชคมันหมานมาเจอกัน พี่น้องเด้อ พี่น้องเด้อ เบิ่งครับพี่น้อง บรรยากาศ บรรยากาศ ตำลาวเพื่อนบ้านฝั่งโขงมื้อนี้ละ โชคๆ หมานๆ นะพี่น้องเนาะ ให้ได้โชคหมานๆ เด้อ ตลาดหมู่บ้าน มาขายหยังไปนอนนี่ แม่งบ่มีหยังกินอยู่ มีก็บ่ทันมีเงินซื้อดอก คันบ่โชคนี่เซเว่น ตลาด โชคๆ หมานนะครับพี่น้อง สาธุ สาธุ สวัสดีครับ สนุกนานไหมน้องโชคครับ มื้อนี้เด้อ ดอกไม้กันนะ เห็นว่าพี่น้อง ดอกไม้ออกเป็นสีทอง พุ้นน่ะ ออกเป็นสีทองนะพี่น้องนะ สิโชคให้หมานอยู่นะมื้อนี้เนาะ หน้าเพื่อนบ้านฝั่งโขง ซุมลูกหลานในน้องโชคนะครับ ซองน้อยๆ ครับ พี่น้อง สิได้เบิ่งเลขธูปนำกัน เบิ่งเลขธูปนำกันพี่น้อง โชคหมานเด้อ หมดหน่วยบ่ มันบ่ทันแก่ สวัสดีครับ ซุมลูกหลานแม่ย่าโมนำโชคครับ ช่องน้อยๆ ครับ นี่เป็นวันศุกร์ที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ จุดธูปเสี่ยงทายขอโชคขอลาภ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง องค์เทวาสิทธิ์ทั้งหลาย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ องค์มหากษัตริย์ทุกองค์ องค์ปัจจุบันที่ล่วงลับ ปู่ย่าตายาย องค์เทวดาฟ้าดิน ทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาลนะพี่น้องเด้อ จุดธูปเสี่ยงทายขอโชคขอลาภ ตำลาวเพื่อนบ้านฝั่งโขง ศุกร์ที่ 6 กุมภาพันธ์ 269 สามตัวตรงๆ ให้ได้โชคนำมันหมานเด้อ สาธุ นี่ครับพี่น้องเบิ่ง หลวงปู่ศิลา หลวงพ่อเงิน บอกว่ารุ่นแรกเลยครับ ตอนนั้นจั่งใดบ่ หลวงปู่ โชคหมานเด้อ สาสีสุโธเมธีเจ้าปทุมมา เทพสิทธิ์ทองคำลอยยกไปเจ้ากู ปู่ย่า สาธุ เทวดาฟ้าดินโปรดปรานและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปู่ย่าตายายเอ๋ย พุทธพระธรรมพระสงฆ์องค์เจ้าที่ขอโชคขอลาภ ตำลาวเพื่อนบ้านฝั่งโขงครับพี่น้องเนาะ เห็นบ่ 370 แนวทางนะครับพี่น้องเด้อ ช่องน้อยๆ ซุมลูกหลานแม่ย่านำโชค มักกะจัด บ่มักกะเบิ่งผ่านซื่อๆ เนี่ยครับ เบิ่งไว้เป็นแนวทาง เปรียบเทียบช่องใหญ่เขาเจ้านะครับเนาะ โชคหมานทุกคนนะครับพี่น้องเด้อ ให้ได้โชคได้หมาน มีเงินมีทองใส่สอย ท่านใดเข้ามาเบิ่งก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ ให้อยู่ดีมีสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภ เปรียบเทียบช่องใหญ่เขาเจ้าว่าเพื่อมันมีโชคครับ เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ สาธุ สาธุเด้อ โชคโชคหมานๆ เนี่ย ให้เงินได้ทองใส่สอยอะพี่น้อง พอได้ค่ากับข้าวกับน้ำ ค่าปลาทูเนาะ 370 เด้อพี่น้อง ปังๆ โชคๆ หมานๆ โชคหมานร่ำรวย ขอตำลาวเพื่อนบ้านฝั่งโขงเด้อพี่น้องเด้อ วันศุกร์วันนี้แหละ 2 ทุ่ม 20 วันศุกร์ 6 กุมภา 2569 นี่แหละ สาธุ สาธุเด้อพี่น้องเด้อ